胸の中にあなたのことだけ思うのやめるべき心からさよなら。
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรกันน่ะ ก็ขอย้อนกลับไปก่อนนะ
อ่ะ สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Jayjay Chakriya กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีคอนเทนต์ดีๆก็คือนี่ เรานะคะจะต้องไปตามหาร้านนี้กันก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็อันนี้นะคะชื่อว่าลัดเลาะวิถีชุมพลกุฎีจีนนะคะ เป็นแฮชแท็กที่เราจะต้องติดกันในวันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
ค่ะก็ระหว่างการเดินทางนะคะ ไปที่ร้านของเราเราก็ได้ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ชมวิวบรรยากาศสุดสวยนะคะเราก็เพิ่งรู้นะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีสถานที่สวยๆที่แบบแอบอยู่หลบๆนะคะ อยู่ในชุมชนอย่างนี้ด้วย ก็เรานะคะตั้งแต่เรียนมาเราก็เพิ่งรู้ว่ามีชุมชนที่ชื่อกุฎีจีนนะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อู๋มากๆนะคะ หรืออาจารย์เอกพลนะคะ ที่ทำให้เรานะคะได้รู้จักที่ที่สำคัญแล้วก็มีความสวยงามขนาดนี้ ก็ตามที่เราผ่านมานะคะ เราก็ได้เห็นทั้งศาสนาคริสต์และก็ศาสนาพุทธนะคะ รวมไปถึงการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศจีนค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปขอพรกันดีกว่าค่ะไป
ทุกคนค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาที่ชุมชนนะคะกุฎีจีนแล้วเรานะคะ ก็ได้เจอร้านของเราแล้วนะคะ เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ร้านนะคะ เพื่อจะสัมภาษณ์กันนี่นะคะ ธนูสิงห์
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านธนูสิงห์นะคะ โดยอันนี้นะคะก็เป็นขนมฝรั่งธนูสิงห์ค่ะ ที่อยู่ที่กุฎีจีนนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เปิดมานานแล้วค่ะ นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ห้าเลยนะคะ ก็ทำนะคะ โดยคุณโป่งคุณโป้งค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปสัมภาษณ์เขากันค่ะ ว่าความเป็นมานะคะ ของขนมชนิดนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่โป้งจ้ะ
อ๋อทำขนมนี้มานานยังคะ
ก็ในครอบครัวทำมาห้ารุ่นห้าช่วงคนแล้วครับ
อืมตัวขนมนี่มีวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างคะ
คือที่ร้านเราเนี่ยยังคงอนุรักษ์เนื้อแบบโบราณอยู่นะครับก็คือเราจะมีส่วนผสมหลักสามอย่างธรรมชาตินะครับก็จะมีไข่เป็ดน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งสาลี โดยที่เราไม่ใช้เนยนม เลยหรือว่าผงฟูหรือสารเคมีใดๆเลยครับ
ขั้นตอนการทำถือว่ายากไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ยากนะครับขั้นตอนแรกก็เอาไข่กับน้ำตาลทรายตีให้มันขึ้นฟูก่อนนะครับโดยเราไม่แยกไข่แดงไข่ขาวเลยที่นี่เราใช้ไข่เป็ด นะครับไม่ใช้ไข่ไก่ใช้ไข่เป็ดล้วนแล้วก็พอมันขึ้นฟูได้ที่เนี่ยเราก็จะเอาแป้งสาลีเนี่ยค่อยๆเอาไม้พายนะครับตะล่อมแป้งให้มันเข้ากับเนื้อไข่กับน้ำตาลทราย นะครับก็พอผสมเสร็จปุ๊บเราก็ warm พิมพ์ warm เตาให้ร้อนอย่างตอนนี้ที่ที่ที่หนูมานะลูก
ค่ะ
ก็เรากำลัง warm เตาอยู่นะครับเตายังไม่ร้อนได้ที่เราก็ยังยังไม่ทำงานนะครับ ก็พอเตาร้อนได้ที่ปุ๊บเราก็เอาพิมพ์ลงไปเรียงนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยทาพิมพ์ แล้วก็เอาเนื้อขนมที่เราผสมเนี่ยหยอดลงลงไปในพิมพ์ครับก็ที่นี่เราจะทำขนมอยู่สองขนาดนะครับก็จะเป็นขนมชิ้นใหญ่อันนี้คือขนมชิ้นใหญ่นะครับอันนี้เพื่อน
ค่ะ
ก็ พอหยอดเนื้อขนมปุ๊บเราก็จะเอาหน้าผลไม้เนี่ยโรยลงไปครับลูก ก็จะมีชิ้นฟักเชื่อมลูกพลับแห้งแล้วก็ลูกเกด นะครับสำหรับชิ้นเล็กก็จะมีเฉพาะ ชิ้นฟักเชื่อมกับลูกเกดไม่มีลูกพลับ
ตัวชิ้นเล็กนี่ตอนนี้ขายยังอะคะ
ตัวชิ้นเล็กตอนนี้พอดีจำหน่ายหมดไปเมื่อวาน
เสร็จยังอะคะ อ่างั้นหนูซื้ออันนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้
ได้
ก็ พอโรย หน้าปุ๊บก็โรยน้ำน้ำตาลทรายแล้วก็ปิดเตาอบนะครับก็จะใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที
สิบยี่สิบห้านาที
จ้ะแล้วก็จะขนมก็จะสุกแล้วก็เอาออกมาบริโภคได้ถ้าเกิดจะนำลงบรรจุภัณฑ์ก็วางไว้ให้ขนมมันเย็นก่อนแล้วค่อยนำลงบรรจุภัณฑ์
กูติดพักแล้ว
จ้ะก็ชิ้นเล็กก็จะขายราคายี่สิบบาทชิ้นใหญ่อันนี้ก็จะขายราคาห้าสิบบาท
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปลองชิมขนมกันค่ะไปแล้ว
ค่ะแล้วที่นี่นะคะร้านอาหารก็คือสวยมากนะคะก็พอเราหาได้ปุ๊บเรานะคะก็มาเต้น TikTok ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองชิมขนมเอ่อ ขนมฝรั่งกุฎีจีนกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตานะคะดูจากคร่าวๆเนี่ยจะคล้ายๆกับขนมไข่นะคะความแข็งๆมันก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยอ้าว เดี๋ยวเราลองชิมกัน ขอให้มันอร่อย
My life, my rules, my style, my attitude.
อืม รสชาติเหมือนขนมไข่เลยมันจะแบบหวานๆแล้วก็แข็งด้านนอกข้างในมันจะนิ่มๆนะคะคล้ายๆเค้กข้างในอ่ะ ส่วนตัวเดี๋ยวลองชิมชิมลูกเกดนะ อืมลูกเกดที่นี่นะคะจะไม่แข็งมันจะออกแบบนิ่มๆนะคะแล้วก็แบบว่าเคี้ยวๆไปมันละลายเลยอันเนี้ยดีใช่ใช่ไหม อืมใช่แหละ คือไหมอ่ะชิม
ไม่เอา
ไม่ชิมเหรอ เราชิมเราชิมดิอ่ะเราเดี๋ยวเราให้ตากล้องชิมนะคะรสชาติเป็นไงบ้าง
<laughs> อ่ะนี่ดิ อ่ะ
ไหนเล่าดิเป็นไง
อร่อยเลยค่ะ หวานอ่ะแต่อร่อยดีนะ
เออมันหวานให้มันหวานนำ
แต่มันอร่อยดี
ใช่ก็ถ้าใครชอบขนมไข่ก็ให้ซื้อนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปกันไปก่อนนะคะกับการรีวิวขนมตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็เดี๋ยวไปดูกันเลยก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย